อดภัยครับเฮงๆปังๆนะพี่ลอยนะขอบคุณครับพี่นันที่นี่บอกสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ประภารัตน์ด้วยนะครับผมนะช่างนนท์นะช่างนนท์สุดเท่มาแล้วครับสวัสดีครับคนหล่อสวัสดีครับสวัสดีคุณช่างนนท์สุดยินดีนะยินดีนะได้ทีเบิ้ลสองเลยนะคุณยายสมภารนะได้ทีมาเบิ้ลสองเลยพี่ตินันบอกว่าดีใจด้วยค่ะนะเป็นใจกับคุณยายสมภารนะครับผมนะขอบคุณนะครับปรบมือปรบมือนะอีกไม่ไกลใช่ไหมอีกไม่ไกลนะสนามชัยเขตกับบางคลาเนาะนะครับผมนะไม่ไกลแล้วเนาะอ๋อบางคลาต้องเลี้ยวไปนะต้องเลี้ยวไปผมจำไม่ได้นะว่าสนามชัยเขตไปไหนนะหลักๆผมแต่ทุกคนนะขอบคุณนะครับเช่นกันนะครับคุณวิภาดานะปังๆดังๆเฮงๆด้วยนะ <laughs> นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆที่กำลังเข้ามารับชมคุณยายสมภารได้เพชรสีชมพูใช่ไหมคุณยายได้เพชรสีชมพูใช่ไหมครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่สวัสดีครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ลอยวัดไลเหมือนกันนะครับผมทักทายก็ได้นะประมาณนี้โดยประมาณนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี สำหรับการกดไลค์กดหัวใจและจะพงเนาะขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับผมนะวันนี้นะครับผมกดไลค์ด้วยนะผมก็กดตรงโกไลค์ตรงถามตอบมาด้วยนะครับผม ได้บ่อยมากนะโกไลค์เมื่อวานก็ได้นะ <laughs> เปิดบ้านวันจันทร์เปิดบ้านเนาะสักอย่างตอนเช้าเราร้องเพลงอะไรอ๋อ อะไรนะ ผมฟังเป็นอะไรนะเป็นตั๋ว <laughs> สวัสดีนะครับสวัสดีครับคุณต้นอ้อบอกสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีคุณต้นอ้อเนาะคุณต้นอ้อบอกสวัสดีจ้าคนหล่อชมแล้วชมแล้วอย่าชมเยอะนะเดี๋ยวเกิน <laughs> ด้วยเนาะยายน้ำชอบทานคนนี้ผมไม่เคยทานเลยผมไม่รู้ด้วยว่ามีขนมแบบนี้ด้วยนะยายน้ำนะครับผมสวัสดีคุณต้นอ้อน้ำเหนือด้วยนะยายน้ำทักทายคุณต้นอ้อนะครับผมนะคุณต้นอ้อขอตัวไปรับลูกชายก่อนนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะสวัสดีนะครับ วันนี้ผมเข้าบ้านใครนะเขาบอกว่าเขากินนะกินแจ่วกินแจ่วกินตำกินแจ่วหรือกินอะไรสักอย่างหรือผมนะสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ลอยว่าอะไรบอกขอตัวครับผมขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับพี่ลอยว่าอะไรนะขอบคุณมากๆครับผมยินดีมากๆเดินทางวิธีทำขนมดอกสโหน่ให้ดูด้วยได้ไหมครับเอาแบบวิธีทำนะวิธีทำ <laughs> อยากรู้ว่าทำกันยังไงเนาะนะครับผมแต่ยายน้ำบอกว่ายายน้ำทานอยู่คนเดียวนะคนอื่นเขาไม่อร่อยกับยายน้ำน้องสำรวยน้องรุ่งรัตน์อยู่หรือเปล่าคะเงียบเลยค่ะน่าจะทำงานอยู่ด้วยน่าจะทำงานนะพี่สำรวยงานก็ยุ่งนะพี่สำรวยงานก็ยุ่งมากๆนะพี่สำรวยนะแต่พี่ลุงเมนูประจำถิ่นคือก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ <laughs> ก็บอกไปที่ไหนก็มีไปไหนก็เจอนะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะไปไหนก็เจอนะครับผมนะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะถ้าถูกไหมเนาะถูกไหมเนาะไม่ค่อยสะดวก <laughs> แซวตัวเองก็ได้ด้วยนะครับผมนะครับต้องซ้อมกินข้าวต้มมากินโจ๊กนะ <laughs> นอด้วยนะเมื่อเช้าผมก็ลุ้นมากนะคุณต้นนอกนะว่างสักพักเขาได้ปกติลุ้นมากเลยไม่เอ็นบ้านอื่นไม่เป็นนะบ้านเดียวนะเมื่อเช้านะตอนนี้ทานเส้นผมโกไลนะดูเหมือนเดิมเนาะเป็นไปได้ <coughs> ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าทำไมได้บ่อยจังเลยนะได้บ่อยนะครับผมนะ พี่ที่ตินันนะครับผมแม่อ้อมบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีคุณยายสมภารแม่พี่สำรวยสวัสดีแม่อ้อมนะครับผมแล้วก็คุณยายบอกว่าสวัสดีค่ะคุณยายสมภารสวัสดีแม่อ้อมนะครับผมพี่นาดีก็สวัสดีค่ะผมเห็นหลายบ้านเขาไม่เด็ดเนาะเขาไม่เด็ดชะอมเนาะแล้วว่าผมเลยไม่แน่ใจว่าแล้วชะอมที่เขาใส่ในแกงหน่อไม้ที่มันเป็นยาวๆเลยทั้งยอดเลยเขาใส่เพื่อแค่มีอ๋อทานบะหมี่ค่ะยำวุ้นเส้นค่ะอ๋อทานเส้นนะยำวุ้นเส้นนะยำวุ้นเส้นอร่อยอร่อยนะ ยำวุ้นเส้นตอนที่เขาจะเขาเป็นแบบว่าอะไรนะครับยำสวัสดีพี่ลอยวัดไลอ่ะพี่ลอยวัดไลนะขอบคุณนะครับแสดงว่าผมต้องเรียกพี่ลอยด้วยนะถ้าพี่สำรวยเรียกพี่ลอยนะผมก็ต้องเรียกพี่ลอยด้วย <laughs> ผมตามน้ำแล้วจะบอก มีน้องสุนัขมานะน้องนอกสวนมาเนาะมาในสวนผมก็เลยเห่านิดนึงนะต้อนรับกันทักทายนะทักทายสวัสดีนะครับผมนะ แม่อ้อมบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ทิตินันนะครับผมมาแล้วครับมาแล้วสวัสดีครับคุณรัชพงศ์สวัสดีครับสวัสดีพี่ประภารัตน์ จำนงดีครับคุณมณีวันนะมาช่วยรัชพงศ์เก็บเวทีนะช่วยรัชพงศ์เก็บเวทีปิดบ้านนะครับผมนะขอบคุณนะครับผมก็ประมาณ 18 นาฬิกานะ45 นาทีนะครับการพุธศุกร์บุญนะครับหนึ่งดวงตาแรกนะครับผมนะเลิกงานหรือยังครับเลิกงานหรือยังเนาะช่วงนี้หายยุ่งยังเนาะแม่อ้อมสวัสดีนะครับขอบคุณนะครับ ขายของเก่งเขาบอกเอาก็ได้ยินว่าผมไม่มีกับข้าวทานมีปลาเค็มเขาบอกเขามีหมูยอกุนเชียงนะเมื่อเย็นผมเลยไปซื้อทั้งหมูยอกุนเชียงเลยนะ <laughs> น่าจะต้องทานหมูคนขอบคุณนะครับเช่นกันนะพี่ทิตินันเนาะขอบคุณนะครับพี่ทิตินันบอกว่าน่าอร่อยค่ะน่าอร่อยเนาะหมายถึงขนมดอกสโหน่เนาะนายน้ำบอกว่าอร่อยนะแต่ผมก็ไม่เคยทานนะผม อารมณ์ดีนะคู่นี้ก็อารมณ์ดีนะพี่ลุงรัตน์เนี่ยนะกับนายช่างเขาอารมณ์ดีนะครับผมน่ารักนะน่ารักนะครับผมแล้วก็ไปเดินเล่นในนานะในนี้ครับคุณมณีวันนะมาช่วยรัชพงศ์เก็บเวทีนะช่วยรัชพงศ์เก็บเวทีปิดบ้านนะครับผมนะขอบคุณนะครับผมก็ประมาณ 18 นาฬิกานะ45 นาทีนะครับการพุธศุกร์นะเนี่ยร้อนมากนะครับผมแม่ออมยังอยู่ไหม <laughs> สูตรดวงตานะเมื่อกี้ผมกดไลฟ์ กดไลฟ์สดปุ๊บอะไรนะผมก็เลยบอกผมว่าต้องได้แน่ๆเลยต้องได้สีชมพูแน่ๆเลยนะครับยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับรอมานานนะรอมานานนะครับผมพี่ประภาแล้วก็สวัสดีทักทายจับมือนะครับดีสวนนะสวัสดีค่ะน้องรัชพงศ์สวัสดีครับสวัสดีพี่ทิตินันด้วยใส่ปุ๋ยเสร็จหรือยังครับพี่ทิตินันเนาะเห็นว่าเมื่อวานใช่ไหมเมื่อวานเห็นบอกว่าใส่ปุ๋ยนะดีมากเลยเนาะมีน้ำใส่ปุ๋ยนะครับผมคุณยายได้ยินผมไหมครับ นะร้อนมากนะครับผมแม่ออมยังอยู่ไหม <laughs> สูตรดวงตานะเมื่อกี้ผมกดไลฟ์ กดไลฟ์สดปุ๊บอะไรนะ <laughs> นะครับผมเพราะแม่อ้อมเดินตลาดตอนเย็นนะครับผมนะครับผมเวลาแม่อ้อมเดินตลาดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะขอบคุณนะครับหรือว่าช่วงนี้ยุ่งๆถามเองตอบนะพี่ที่นันบอกแวะเยี่ยมบ้านคุณยายสมภารไปดูช่างตัดผมค่ะเก่งมากค่ะนะครับผมทักทายกันได้นะครับผมยายน้ำไม่ใช่พี่ที่นันก็ทักทายกับคุณยายสมภารนะพูดไหมหรือคุณยายได้ตั้งค่าคลิปสั้นครับคุณยายนะครับผมขอบคุณนะครับเพราะผมเห็นเยอะแล้วนะผมเห็นเยอะแล้วนะขอบคุณนะยินดีกับคุณยายด้วยนะคุณยายนะ <laughs> ถามอีกแล้วจะผมนะแน่ๆนะถ้ายำวุ้นเส้นต้องมีหมูสับเนาะต้องมีหมูสับบ้างเนาะนะครับปกติถ้าร้านยำทั่วไปก็มีหมูสับใส่นิดหน่อยนิดหน่อยนะสวัสดีครับสวัสดีพี่นาลีครับผมแล้วก็พี่ช่างนนท์บอกว่าสวัสดีครับสวัสดีรอบห้องอีกครั้งนะครับผมเนาะทักทายกันได้ทักทายกันได้นะครับผมนะพี่นันพี่นี่ก็สวัสดีทุกคนรอบห้องค่ะสวัสดีนะครับ หลายอย่างรวมกันหรือเปล่าพี่นัน <laughs> พี่นาลีเป็นคนอารมณ์ดีและเป็นคนตลกแล้วเนี่ยปล่อยปลาและทำบุญนะ <laughs> เดี๋ยวน้ำมันเขาออกมานิดๆอะไรไม่รู้ว่าแบบนั้นเขาจะ แข็งไหมครับจะกระด้างหรือเปล่านะแต่ถ้าทอดน้ำพี่สำรวยว่าจะไม่แข็งกระด้างนะจะนุ่มอันนะปลาในซอสมะเขือเทศด้วยนะอร่อยนะอร่อยนะ <laughs> แม่บอกว่าสวัสดีจ้าสวัสดีกับคุณวิภาดารัตนะด้วยนะสวัสดีนะครับทักทายกันนะหนึ่งดวงตาเลยตัวนะสวัสดีนะครับพี่ เดี๋ยวนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆที่กำลังเข้ามารับชมนะอ่านแล้วพี่นันที่นี่ว่า ใส่หมูสับมันอร่อยอร่อยนะผมชอบเป็นอีกขนมแต่ผมชอบขนมไทยๆนี่ผมชอบนะขนมใส่ไส้ด้วยนะเขาเรียกขนมใส่ไส้ใช่ไหมใส่ไส้นะไส้เป็นไส้มาผมนะคุณยายสมภารบอกสวัสดีค่ะสวัสดีพี่กมลมาศด้วยครับคุณพี่ช่างนนท์บอกสวัสดีครับสวัสดีพี่กมลมาศด้วยนะผมนะแม่อ้อมบอกว่ายินดีกับคุณยายสมภารด้วยจ้านะผมนะแม่อ้อมบอกว่าสวัสดีจ้าสวัสดีพี่นารีนรรัตน์นะครับผมนะน้ำปูเสร็จอ๋อแต่ว่าน้ำปูพี่นารีบอกว่าต้องหมักก่อนจะต้องหมักสักอย่างก่อนใช่ไหมก่อน จะทอดทานก็รู้สึกว่า จะจืดไปนิดนึงนะจะจืดไปนิดนึงนะทอดทานนะครับผม นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทานอะไรดีครับพี่นะครับผมนะ แม่อ้อมบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ทิตินันนะครับผมมาแล้วครับมาแล้วสวัสดีครับคุณรัชพงศ์สวัสดีครับสวัสดีพี่ประภารัตน์ จำนงใช่ไหมเหมือนแม่อ้อมนะส้มตำใส่หมูยอนะผมอยากจะทานแต่ว่ามะละกอผมเขายังลูกอ่อนอยู่นะน่าจะกลัวว่าเขาจะมีออกรสชาติขมๆนะเดี๋ยว <laughs> ผมต้องกลัว อารมณ์ดีนะอารมณ์ดีผมอยากจะถามนิดนึงว่า หมดแป้งไปกี่ฟองแล้ว <laughs> นะครับผมเพราะแม่อ้อมเดินตลาดตอนเย็นนะครับผมนะครับผมเวลาแม่อ้อมเดินตลาดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะขอบคุณนะครับหรือว่าช่วงนี้ยุ่งๆถามเองตอบดีส่วนนะสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับผมพี่สำรวยเป็นพิเศษสวัสดีค่ะทักทายกับพี่ประภารัตน์จำนงศิลป์นะยาพาคนสวยยาพาคนหลายบ้านนะผมนะพี่ประภารัตน์คนสวยไม่ธรรมดาบัวใหญ่โคราชอยู่บัวใหญ่เนาะใช่ไหมครับบัวใหญ่นี่คือก่อนเข้าโคราชเนาะนะครับผมจาก เขาเรียกจากสระบุรีเข้าโคราชใช่ไหมบัวใหญ่ศิลป์นะย่าพาคนหลายบ้านนะสวัสดีครับสวัสดีพี่พาคนสวยไม่ธรรมดานะสวัสดีนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะ สวัสดีค่ะนะคุณยายสมมาสวัสดีกับนะเนี่ยร้อนมากนะครับผมแม่ออมยังอยู่ไหม <laughs> สูตรดวงตานะเมื่อกี้ผมกดไลฟ์ กดไลฟ์สดปุ๊บอะไรนะสักหน่อยอ๋อวันนี้พี่นารีอยู่คนเดียวครับแล้ว แล้วก็ผู้ช่วยไปไหนพี่นารีผู้ช่วยไปไหนเนาะนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับน่าจะด้วยนะสวัสดีนะครับคุณต้นอ้อทานข้าวเย็นแล้วแน่ๆเลยใช่ไหมหลังๆบอกว่าทานไวนะทานไวนะคุณต้นอ้อบอกสวัสดีค่ะสวัสดีพี่นันทินีด้วยครับผมนะคุณต้นอ้อฝนตกไหมพี่นันทินีนะครับผมนะที่มาให้กำลังใจและกระโปรงนะครับผมนะครับยินดีมากๆนะคุณยายสมภาร นะครับผมขอตัวไปรับลูกชายก่อนจ้าไปทัศนศึกษาทอดไข่เจียวนะไข่เจียวนะพี่สำรวยบอกสวัสดีค่ะสวัสดีพี่นันทินีนะครับผมนะทานให้อร่อยนะครับผมยำวุ้นเส้นนะยำวุ้นเส้นใส่อะไรครับใส่หมูยอหรือใส่อะไรครับค่ะมากันค่ะทุกคนก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมก๋วยเตี๋ยวไก่หรือเปล่าเนาะทานเส้นก๋วยเตี๋ยวไก่ใช่ไหมพี่นันทินีเนาะเห็นมันก่อนทานก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับผมนะก๋วยเตี๋ยวไก่มาแล้วนะอร่อยพี่นันบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีกับพี่นาลีด้วยครับผมนะทักทายกันได้นะครับผมพี่ที่เนี่ยสวัสดีค่ะสวัสดีกับ พี่สำรวยนะสวัสดีทักทายพี่สำรวยครับผมขอบคุณนะ <laughs> ถามอีกแล้วจะผมนะแน่ๆนะถ้ายำวุ้นเส้นต้องมีหมูสับเนาะต้องมีหมูสับบ้างเนาะนะครับปกติถ้าร้านยำทั่วไปก็มีหมูสับใส่นิดหน่อยนิดหน่อยนะตอนเย็นอีกรอบหนึ่งนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจแต่น้ำน่าจะสูบได้แค่นาบิ้งเดียวนะบิ้งเล็กนะครับผมนะบิ้งใหญ่นะจะไม่พอนะน้ำในคลองนะน้ำกับแม่อ้อมนงยาวนะจับมือทักทายกันได้ครับผมเพชรสีชมพูจ้าโอ้ยินดีด้วยยินดีด้วยตบมือตบมือตบมือแบบเบาๆนะตบมือแบบเบาๆขอบคุณนะครับยินดีด้วยแล้วก็ขอบคุณด้วยนะทักทายกันได้สวัสดีค่ะสวัสดีแม่อ้อมนงยาวนะอย่านานทักทายแม่อ้อมนงยาวเป็นกำลังใจทุกคนนะคะขอบคุณนะครับขอบคุณคุณต้นอ้อด้วยนะเป็นกำลังใจคุณต้นอ้อด้วยครับผมนะทำขนมนะทำขนมเข้ามารับชมด้วยนะว่าได้เวลาแล้วนะเลยเวลาแล้วนะ45 นาทีพี่สำรวยก็ส่งดอกหัวใจส่งกำลังใจส่งดอกกุหลาบพี่สำรวยนะพี่นารีนะพี่นะถ้าจะพงเห็นหนึ่งดวงตานะพี่นารีบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีกับพี่นันที่นีนันที่นีนะครับผมนะทักทายกันนะครับแม่อ้อมบอกว่าสวัสดียามเย็นจ้าสวัสดีนะครับสวัสดีกับป้าสวัสดีคุณยายสมภารด้วยนะว่ามาส่งกำลังใจให้ครับขอบคุณนะครับขอบคุณกำลังใจนะครับผมขอบคุณนะครับมาส่งกำลังใจจ้าขอบคุณนะครับขอบคุณคุณยายสมภารนะครับผมนะพี่ที่นายส่งให้พี่สำรวยนะครับผมนะสวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับคุณมณีวันทิพย์ พิมพ์ยนต์ขออภัยคุณมณีวันพิมพ์ยนต์นะครับสวัสดีนะครับสวัสดีคุณยายสมภารสวัสดีค่ะสวัสดีนางปอนะครับผมนะยายนางปอสวัสดีครับสวัสดีพี่ลอยวัดไลนะครับผมนะ